ซึ่งวันนี้นะคะใต้ร่มพระบารมีก็ได้มีโอกาสมาติดตามในพื้นที่โครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอ่างเก็บน้ำห้วยคล้ายบ้านโคกล่ามแสงอารามตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่นำร่องเพื่อการพัฒนาในการนำประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นเจ้าของอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูขบวนการในการจัดการบริหารโดยมีชุมชนเป็นตัวหลักกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างไปเลยค่ะ
ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวันต่อไป
น้ำพระทัยจากในหลวงมีท่อมานี่ก็ทำได้ใช้ผลประโยชน์ทั้งหน้าแล้งและหน้าฝน หน้าแล้งก็ทำการเกษตรปลูกพืชตรงนี้ครับ หน้าฝนก็ดำนา ทำโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนอยู่ประมาณหนึ่งไร่นะครับมีน้ำพระทัยจากในหลวงลงมาเพื่อให้ทำการเกษตรเลี้ยงปลาแล้วก็ดำนาหลังจากพืชหลังนาก็จะมีการปลูกผักปลูกถั่วได้ เหลือกินก็ไปขายนะครับแต่ปลานี่ก็เช่นกันทั้งกินทั้งขายนะครับโครงการหนึ่งไร่หนึ่งแสนก็พออยู่พอกินครับไม่ได้ซื้อกับข้าวก็ไม่ได้ซื้อทุกอย่างมันเบ็ดเสร็จอยู่ตรงนี้เลยครับ เยี่ยม
ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพอกว้างกว่า
วันนี้ชาวบ้านโคกล่ามและบ้านแสงอารามตำบลกุดหมากไฟอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี มีแต่ใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มเพราะมีน้ำใช้อย่างเพียงพอ จากท่อน้ำที่ต่อจากอ่างเก็บน้ำห้วยคล้ายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นน้ำจากท่อที่พวกเขาลงแรงขุดกันขึ้นมาเองและบริหารจัดการแบ่งปันน้ำกันเองมีองค์ความรู้ด้านการเกษตรที่พวกเขาตั้งใจไปเรียนรู้ที่โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและนำมาถ่ายทอดบอกเล่าสู่กันฟังแบบง่ายๆพร้อมลงมือปฏิบัติจนได้ผลผลิตแบบนี้ และยังได้สะท้อนถึงวิถีแห่งไทยอีกด้วยในเวลาเดียวกันการทำเกษตรด้วยการลงแขกก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง หลังฤดูการทำนา พวกเขายังมีการปลูกพืชสวนนานาชนิด ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก เมื่อเหลือค่อยไปขาย ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน และนี่คือความชื่นพระราชฤทัยในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระผู้ทรงก่อตั้ง โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ นี่คือการอยู่รอดโดยไม่ต้องซื้อ
และยังอยู่เพื่อคอยรักษา
ซึ่งกว่าจะถึงวันนี้ เราจะย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวบ้านโคกล่ามและบ้านแสงอาราม นั่นคือโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยคล้ายเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดอุดรธานี เป็นโครงการที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับเป็นโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่ชาวบ้านโคกล่ามและบ้านแสงอาราม ก็ยังไม่สามารถใช้ประโยชน์จากน้ำที่เก็บไว้ได้อย่างเต็มที่ เนื่องจากระบบส่งน้ำและระบบการบริหารจัดการน้ำยังไม่เอื้ออำนวย ต่อการนำน้ำเข้ามายังพื้นที่ไร่นา
และเราก็มาถึงพื้นที่เกษตรกรนายบุญมากสิงห์คำป้องนะคะ เป็นเกษตรกรที่ได้รับผลประโยชน์สูงสุด จากยุทธศาสตร์พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สู่การบูรณาการของทุกองค์กร โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในพื้นที่ นั่นคือยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเกษตรกรท่านนี้ได้รับผลประโยชน์อย่างไรจากพระมหากรุณาธิคุณในการพัฒนาในรูปแบบยั่งยืนค่ะ ไปเลยค่ะ
ใส่ตะบันน้ำสูบจากห้วยค่ายมาครับ
อ๋อแล้วก็ต่อ
สิบ่ได้ใส่ไฟบ่ได้ใส่น้ำมันครับ
เออ
ทำงานโดยแรงดันของน้ำเองครับ
เมื่อเราจะเทไป
จากอ่างห้วยค่ายครับลงมาตามแนวท่อแนวหลักไล่แดงๆครับ
หลักไร่แดงๆนี่บอก
ครับมานี่ครับนี่งอไว้
ทอไปแบบเป็นเป็นแนวว่างทอบ่
ครับเป็นแนวว่างท่อไว้นี่ครับน้ำไปตามนี่ครับท่อเมียมใหญ่อยู่นี่ครับแล้วน้ำก็จะขึ้นมานี่ลงมา
เออ
บุญมากสินคำป้อง คือตัวอย่างเกษตรกรที่สะท้อนให้เห็นถึงมูลนิธิโครงการปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ เข้าไปแก้ปัญหาเรื่องน้ำ โดยนำกระบวนการเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เข้าไปในพื้นที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เข้าไปส่งเสริมองค์ความรู้ด้านปศุสัตว์ และหลังจากที่โครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนำองค์ความรู้ด้านการเกษตรเข้าไปให้นั้น จากพื้นที่ สี่สิบหก ไร่ของบุญมากสินคำป้อง ก่อนหน้านี้ แม้แต่ต้นหญ้าสักต้น ก็ไม่สามารถจะแทรกแผ่นดิน แตกระแหงขึ้นมาแตกยอด วันนี้พื้นดินได้ฟื้นคืนชีวิต เขียวชอุ่ม ด้วยน้ำพระราชฤทัยในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีผลผลิตจากการปลูกพืชผัก พืชไร่ ถั่ว ข้าวโพด หมุนเวียนกันตลอดทั้งปี มีรายได้ที่ดีขึ้น มีเงินใช้หนี้ ชีวิตเขาสบายขึ้นค่ะ
จนวันนี้
เยี่ยม
ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกได้อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจพ่อกว้างกว่า
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คือจุดเริ่มต้นที่มูลนิธิปิดทองหลังพระ สืบสานแนวพระราชดำริ ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน ภายใต้โครงการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน อ่างเก็บน้ำห้วยคล้ายอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดอุดรธานี โดยนำองค์ความรู้จากแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปยกระดับฐานะความเป็นอยู่ และส่งเสริมอาชีพชาวบ้านให้แก่ประชาชนโดยทั่วไป และใช้กระบวนการเข้าถึงปัญหา รู้ถึงความต้องการ สู่การพัฒนาที่ตรงจุด โดยไม่ต้องพึ่งพาคนอื่น ด้วยยุทธศาสตร์พระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนาอย่างได้ผล
ยุทธศาสตร์พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเข้าใจเข้าถึงพัฒนาเนี่ยน่าจะเป็น ธงในการเป็นกระแสหลักเลยที่ทางโครงการปิดทองหลังพระร่วมกับหน่วยองค์กรท้องถิ่น
เป็นกระแสหลัก
แล้วก็ปราชญ์ชาวบ้านต่างๆ
ครับ
เข้ามาพัฒนาตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้นะสามารถที่จะขับเคลื่อนในการที่จะนำชุมชนมาเป็นตัวหลัก และเป็นเจ้าของโครงการได้ตามเป้า
คิดว่าเข้าใจเข้าถึงเนี่ยพัฒนาเนี่ยมาแปลเป็นขั้นตอนการปฏิบัติฮะตอนนี้ตัวตัวองค์ความรู้นี่เรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
ส่วนที่กำลังประเมินเนี่ยเรากำลังออกแบบการประเมินว่าเรามาทำตั้งแต่ปีห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ดแล้วเนี่ย ชาวบ้านมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ผู้ใหญ่บ้านที่บายเนี่ยมันดีขึ้นละนะ
ค่ะ
วัดตัวชี้วัดที่เห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมก็คือขยายพื้นที่ นา ขยายพื้นที่รับน้ำนะแล้วก็มีอาชีพเสริมขึ้นไปเช่นมีพืชหลังนาปศุสัตว์ประมงอะไรเข้ามาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเหมยซานอะไรอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยก็มีรายได้เพิ่มขึ้น
เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าปัญหาของเขาคือน้ำตรงนี้เราเรามีขบวนการสืบค้นโดยเอาคนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมยังไงคะ
ครับ การทำงานเนี่ยเราก็คำว่าเข้าใจเนี่ยต้องเข้าใจใน ในในบริบทในสภาพภูมิประเทศ
บริบท
ในปัญหาความต้องการของพี่น้องแล้วก็ให้ให้พี่น้องประชาชนสำคัญที่สุดใครพี่น้องเข้าใจเราว่าเรามาร่วมทำงานกับอะไรกับพี่น้องแล้วให้พี่น้องเนี่ยเขาต้องเข้าใจไม่ใช่ใช้อารมณ์ความรู้สึกที่เขาคิดว่าน้ำแค่นี้พอพวกเราอยู่พอละอยู่พออยู่พอกินนะที่จริงมันไม่ใช่เราต้องไปให้สำรวจข้อมูลรายครอบครัวเลยนะให้ชาวบ้านมาเป็นอาสาสมัครร่วมกับผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้นำหมู่บ้านแล้วก็ ข้าราชการเหมือนซุนวูบอกรู้เขารู้เราลบร้อยครั้ง
รู้รู้ฟ้ารู้ดิน
อ่ารู้ฟ้ารู้ดินคือไปประชุมชาวบ้านแล้วก็
ค่ะ
ข้างบนอยากมีโครงการอะไรมันก็ถามชาวบ้านเอาไหมชาวบ้านก็ยกมือหมดอะ
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้สถาบันปิดทองก็เป็นนำแนวทางของสมเด็จย่ามานะจะจะแก้ปัญหา เจ็บจนแล้วไม่รู้เนี่ยก็ต้องไปสำรวจจริงๆ
เช็คความพร้อมของชาวบ้านก่อน ว่าโครงการเราลงมาที่นี่เนี่ยไม่มีอะไรมาให้นะ ไม่มีของฟรีไม่มีอะไรมาแจก แต่คุณต้องมาร่วมไม้ลงแรงกับเรา เราท้าก่อนว่า ตรงนี้ทางทีมเราสำรวจกายภาพได้เบื้องต้นแล้วล่ะนะครับ
ที่จะไม่ได้แรง
ว่า ตรงอ่างตรงเนี้ย วัชพืชปกคลุมเยอะแยะเลย
ต้นอ้อต้นเข็ม
อ่าต้นอ้อต้นอะไรเนี่ยเยอะแยะ ชาวบ้านบอกว่าเป็นอย่างนี้มาห้าสิบหกสิบปีแล้วกลัวงูงูจงอางเยอะมากงูเห่าเยอะมากกลัวเสือด้วยซ้ำนะครับเพราะอยู่ตรงใกล้ๆป่าก็เลยไม่กล้าไปทำอะไรทำให้ระบบน้ำเนี่ยมันมาช่วยกันไม่ได้ตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนี้น้ำตื้นเขินเราก็เลยท้าเลยถ้าพร้อมที่จะร่วมไม้ลงแรงกับเราเนี่ย
ค่ะ
มาลอกตรงนี้ นะครับวันนั้นชาวบ้านเกณฑ์มาได้ประมาณเกือบสองร้อยคน
ค่ะ
นะครับทำประมาณหกชั่วโมงสามารถจะกำจัดตรงนี้ไปได้เกือบเกือบยี่สิบกว่าไร่นะครับ อย่างกรณีตัวอย่างของพื้นที่นี้เนี่ยก่อนที่เราจะเข้ามาเนี่ยเรามีการพูดการคุยก่อนนะครับตอนแรกเนี่ยอาจจะอยากได้ เสาไฟฟ้าอาจได้สถานี ถนนเข้ามาในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่หลังจากที่เราเอาข้อมูลทั้งหมดมาเห็นว่าคุณอยู่อย่างนี้นะปริมาณการใช้สารเคมีคุณก็ค่อนข้างรุนแรงมันเป็นเหตุของการที่เกิดหนี้หรือเปล่าใช่ไหมครับคุณมีระบบน้ำนะฝายของคุณก็พังนะครับระบบน้ำไกลๆไปไม่ถึงเราก็เลยเริ่ม เริ่มที่จะทำกิจกรรมการพัฒนา
ค่ะ
นะครับ ในกิจกรรมการพัฒนาเนี่ยเราแบ่งเป็นสองส่วนสร้างพื้นฐานที่มีอยู่ซึ่งเดิมเนี่ยก็จะ เพาะสร้างสร้างไว้ก็จะทำเป็นสันสันเขื่อนตรงนี้กักเก็บน้ำได้มีสปิลเวย์พอน้ำล้นปุ๊บก็จะไหลลงนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็จะเอาน้ำกระจายเข้าสู่แปลงนาโดยตามวิถีของเขา
นี่ก็คือน่าจะเป็นดอกผลของคนในพื้นที่ค่ะ
หนูเป็นชาวบ้านนะคะที่เป็นอาสาพัฒนาหมู่บ้านเพื่อที่จะสืบต่อยอดของโครงการนะคะ ก็คือเป็นเป็นชาวบ้านที่รู้เรื่องปัญหาของชาวบ้านจริง ๆ คือเราก็ต้องเป็นตัวประสานงานระหว่างชาวบ้านแล้วกับเจ้าหน้าที่สถาบันอีกทีนึง เพราะว่าเจ้าหน้าที่สถาบันมาจากส่วนกลางเนี่ยก็อาจจะไม่รู้ภูมิฐานจริง ๆ ของชาวบ้านว่า ปัญหาหรือความต้องการนี้คืออะไร จากการพัฒนาของ มูลนิธิเข้ามานะคะ เรื่องพัฒนาเรื่องระบบน้ำนี้จะเห็นได้ว่าผลผลิตข้าวเพิ่มขึ้นเป็นที่พอใจของชาวบ้านมากขึ้นค่ะ จาก ที่ไม่มีพืชหลังนา ก็มาเป็นพืชหลังนาเสริมรายได้ในช่วงที่หน้าแล้งให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น
เติบโตยัง
วันนี้ชาวบ้านที่นี่แม้จะไม่ได้ร่ำรวยเงินทองแต่ชาวบ้านที่นี่ได้เห็นแล้วว่าการเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือแนวทางที่จะนำชีวิตไปสู่ความอยู่รอดอย่างพอเพียง
น้ำดีร่วมใจ
และยั่งยืนอย่างแท้จริง
ตัวชี้วัดก็คือเอ่อเราเราบอกว่าเป้าหมายการพัฒนามีสามตัว
ค่ะ
อยู่รอดก็คือคุณ ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินอะไรมากแล้วนะและคุณสามารถที่จะเพาะปลูกมีอาชีพกินอยู่ได้แล้วก็เหลือขายจริงไหมอยู่รอดจริงไหมหนี้สินคุณลดลงจริงไหมคุณอยู่ได้ในสังคมเหมือนกับคนอื่นปกติไหมไม่ใช่ให้นายทุนมาไล่
ค่ะ
เก็บหนี้เงินกู้หนีกันอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ พอเพียงพอเพียงแล้วก็ยั่งยืนจริงไหมเราจะไม่หลอกตัวเอง
พอเพียง นั่นคือเราเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนาที่ยั่งยืนและนี่คือภารกิจของโครงการปิดทองหลังพระ
เข้าถึง พัฒนา ครับ ของ ครับ
ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่จะร่วมกันขับเคลื่อนสังคมชนบทไทยนะคะ ซึ่งใต้ร่มพระบารมีวันนี้ได้มีโอกาสอันดีที่ได้มาถึงพื้นที่พระราชดำริจริงๆ ต่อไปก็คงจะเป็นพื้นที่อื่นสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ในหัวใจ